รวมโรงเรียนม.ปลายญี่ปุ่นที่รับสมัครเด็กไทยไปเรียนในเทอมตุลาคมปี 2025 นี้โรงเรียนแรกโรงเรียนเมเค
โรง
High School ตั้งอยู่ที่จังหวัดอิบารากิโรงเรียนเอกชนที่ขึ้นชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์จนได้รับใบอนุญาตให้เป็นโรงเรียนมัธยม
กิ ศาสตร์
Super Science High School โดยกระทรวงศึกษาธิการของประเทศญี่ปุ่นตั้งอยู่ในจังหวัดอิบารากิที่ติดอยู่กับโตเกียวโรงเรียนต่อไปโรงเรียนเซนไดอิคุเอะกะเกวน
กู ตั้ง โรง
High School ตั้งอยู่ในจังหวัดมิยางิโรงเรียนนี้เหมาะสำหรับนักเรียนต่างชาติที่อยากเน้นด้านวิชาการ
โรง
และมีเป้าหมายในการต่อมหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นหลักสูตรเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยจัดขึ้นเพื่อสำหรับนักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะนักเรียนที่เข้าเรียนหลักสูตรนี้มีอัตราการสอบติดมหาวิทยาลัยมากกว่า
มีหลัก ที่ นัก นี้
90% ตั้งอยู่ในจังหวัดมิยางิที่เป็นหัวเมืองใหญ่มีทุกอย่างครบ
และ
3 โรงเรียนเมโตกุกิจิกุ Senior High School โรงเรียนนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากเน้นกิจกรรมที่นี่มีชมรมเยอะมาก
โรง เพราะ
และชมรมนี้ล่ะค่ะจะทำให้เราได้ภาษาไวขึ้นโรงเรียนจะโฟกัสด้านการเรียนต่อของนักเรียนต่างชาติเป็นพิเศษระบบการแนะนำนักเรียนที่มีผลการเรียนเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย 4 โรงเรียนเทเคียว
โรง มี เพื่อ สี่
University Kani High School ที่นี่จะมีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ
กู
เมื่อเรียนจบหลักสูตรจะได้ทั้งวุฒิมัธยมปลายและวุฒิ IB โรงเรียนตั้งอยู่ในจังหวัดคิฟุ
โรง
มีความทันสมัยน่าเรียน 5 โรงเรียน Rugby School Japan โรงเรียนประจำระบบอังกฤษการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมบรรยากาศโรงเรียนร่มรื่นสะอาดดูทันสมัย
เป็น กฤษ บรรยากาศ สะอาด
มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบตั้งอยู่ในจังหวัดชิบะติดกับโตเกียวสุดท้ายโรงเรียน
มี ตั้ง และ
Harrow International School Epic Japan โรงเรียนประจำนานาชาติระบบอังกฤษแท้ในญี่ปุ่นโรงเรียนที่มีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ Super Curriculum ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรม
โรง โรงเรียน มี ให้
ตั้งอยู่ในจังหวัดอิวาเตะให้โรงเรียนมีกิจกรรมให้นักเรียนได้เข้าร่วมในทุกๆฤดูเลยค่ะ
ทำ
ถ้าสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากสมัครเรียนสามารถติดต่อพี่ๆทีมเจได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยนะคะ
ส